เสียดายเนาะ
ที่ว่าเคยเป็นมิสเวลเนสปะ
หรอโอ้นั่นน่ะสวยมากเลย
สวยมากสวยแบบสวยมาก แล้วมาประกวดมาสมัครเองโดยที่เราไม่รู้ด้วยเขา มาบอกเราตอนที่งาน final มิสแกรนด์อะว่าเขาสมัครแล้วเขาขอถ่ายรูปคู่กับวีนาเขาตัวจริงสวยมากสวยแบบสวยกว่ารูปเยอะหลายเท่า สรุปว่าติดตารางบินในช่วงที่ประกวด
จะได้อะสวยสวยมาก
ประมาณ14วันเขาบอกว่าเราก็บอกว่าหรือว่าจะไม่ได้ทำแคมเปญแต่ขึ้น final ไหมแบบเข้ากองอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขารู้สึกไม่สบายใจที่เขาไม่ได้ทำแคมเปญเขารู้สึกว่ามันจะทำให้เขามีโอกาสน้อยลงอะไรเงี้ยในการที่จะแบบ ได้เข้ารอบลึกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะ
ปีหน้าปีหน้าไม่เป็นไรปีหน้าปีหน้า
ขอกลับไปคิดดูจนกระทั่งวันนี้ค่ะเขาก็ให้คำตอบว่าเขาคงไม่ได้ร่วมประกวดเนื่องจากว่าเขาต้องบินไปญี่ปุ่น14วัน
หรอ
เพิ่งมานะคะทุกคนค่ะเพิ่งมานะใครเพิ่งเข้ามาอย่าตกใจนะคะวันนี้ปรับเวลานิดนึงเพราะว่าแม่มอร์ฟีนไม่ได้ไลฟ์ขายของนะแล้วก็เดี๋ยวนี้เราจะมาเมาส์มอยพูดคุยเรื่อง
มาก
MUT สระบุรีกันนะคะแม่ชี่ต้องออกตัวก่อนนะว่าวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากหลับ <laughs> วันนี้กินยาโคดิป้องไปเม็ดสีแดง2รอบหลังอาหาร
คืออะไรอ่ะคืออะไรยานี้คืออะไรหรอ
วัน
ยาอะไรหรอ
ยา แก้ไอค่ะพี่เม็ดสีแดงที่แบบกินแล้วมันเหมือนล้มช้างเลยอ่ะหนูหลับแบบ หนูตื่น
ดีแล้ว
เฉพาะตอนที่พี่ฟีนโทรมาพี่ฟีนโทรมารอบเช้าอ่ะพูดเรื่องแบบอุ๊ย แอนนี่บุ๊กจะมาลงที่เรานะเนี่ยอ่ะ ตอนเที่ยงมาเดี๋ยวพี่จะประกาศแล้วนะ24 คนนะตอนเย็นมาอ่ะแอนนี่บุ๊กถอนตัวแล้วมึง <laughs> เห ตุการณ์เกิดขึ้นแบบ
เธอในไลฟ์ในคอมเมนต์บอกว่าแม่ชี่เหมือนหมอเลยค่ะแต่บอกว่าฉันเหมือนคนขายลูกโป่ง
<laughs> อ่ะคนไข้มาค่ะคนไข้
จริง ก็เลยเป็นที่มาของวันนี้เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนั่งเศร้านะคะ แต่ว่าเราก็ไม่เศร้าหรอกเพราะเรามีอีกหลายคนนะคะ
เราเป็นคนแบบตื่นเต้น
แม
สรุปเลย่เราก็คือคงไม่ได้คัดใครเข้าเพิ่มเราเอาแค่22
ใช่
แค่ 22ก็ได้ก็เยอะแล้ว
จบ น้องอีฟกับ
ที่สองก็เยอะแล้ว
แอนนี่บรูคถอนตัว
เยอะแล้ว
เยอะแล้ว คือจริงๆอ่ะหนูตั้งเป้าว่าสัก15 ถึง 20 คนด้วยซ้ำแต่พอเนี้ยคือทุกคนเห็นไหมเราว่ามันไม่รู้จะคัดใครออกเลยเพราะว่า
โอ้เธอฉันถามจริงเถอะคัดใครเข้าห้า
คนที่ออก สวยมาก
คัดเข้าห้ายังไงอ่ะมองไปแล้วแบบว่าสูงสวยภาษาดีทุกคนเลยอ่ะเราต้องคัดแบบ ต้องคัดที่ตอบคำถามเนาะเอา10 คนมาตอบคำถาม จริงถ้าโดยความสวยคัดยากนะคัดยาก
ก็เดี๋ยวถ้าใครออกอีกก็ฟินชี่ standby อยู่นะคะใครออกอีกฟินชี่ standby
พร้อมพร้อมมงพร้อมรับมง
ปีหน้าไม่รับใครแล้วเอาฟินชี่ประกวดเองจับมือกันรอบสุดท้ายอะไรเงี้ย
นะ พี่แบงค์บอกว่าขอเช็คประวัติฟินชี่ก่อนได้ไหม
ว้าว พี่แบ็คมันยังไง
ขอเช็คประวัติก่อนได้ไหมครับ
ลูกหนึ่งผัวหนึ่งค่ะได้ไหมคะลูกหนึ่งผัวหนึ่ง
โอเคได้ หมอจริงๆเธอ มีคนบอกว่า
มันบอกว่าฉันเหมือนคนขับแท็กซี่อะเสื้อวันเนี้ย
พูด
พวกกระเทย
ใครมาที่ฝันอีกแล้ว
ขอรูป ขอรูปหน่อย
บอกว่าคนขับแท็กซี่คุณหมอคนขายลูกโป่ง
คนที่มา
<laughs> อาชีพในฝัน
อาชีพได้ฝันหนอ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาขอพูดถึง
แล้วคือมานั่งรอ จะบอกเล่าให้ฟังว่ามานั่งรอลูกค้าลูกค้าให้มาเจอ4 ทุ่ม
อ๋อ
หิวข้าวมานั่งร้องแต่2 ทุ่มพอถึงเวลาจะ4 ทุ่มลูกค้าบอกเปลี่ยนร้าน <laughs> ช็อตเวอร์ตอนนี้รีบเก็บตังค์เลยย้ายร้าน
เอาเหรอต้องย้ายร้านเหรอสรุป
ตลกอ่ะ ดีไหมลูกค้าบอกว่าไม่ว่างแล้วเจอกันพรุ่งนี้อันนี้แต่เป็น
เฮ้ย
บอกว่าให้ไปอีกร้านหนึ่งทำไมถึงต้องไปอีกร้านหนึ่งอ๋อชิลกว่าโอเคโอเคโอเค
<laughs>
กูมาเที่ยวหรือว่ามาทำงานวะเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นสาวนิคมโรงงานระยอง
เออเหมือนไอ้ที่เหมือนสาวนิคมโรงงานปลากระป๋อง
พี่ฟิน
เออเหมือนสาวแบบนิคมโรงงาน
หัวกระป๋อง
ยังไม่เห็น
อุตสาหกรรมอ่ะ
ไง
นิคมหิ้ง นิคมอะไรนะ
มาจากบางพี
หนองปากกะดีอ่ะเออเนี่ย
บางพีบางพี
นิคมเหมราช
นิคมเหมราชสระบุรีเนี่ยเออมา
น่ารักนะน่ารักนะสาวโรงงานน่ารักนะสวยเยอะนะอยู่เนี้ยเอาจริงสาวโรงงานสาวโรงงานนี่แบบว่าน่ารักมากนะ
เพิ่งออกกะมาเดี๋ยวต่อโอพี่รอแป๊บ
ตลก
<laughs>
พนักงานเซเว่น
มีหนุ่มมาจีบไหมมีหนุ่มมารอรับหน้าโรงงานไหม
ทำงานมิซูมึงไปเรื่อยไปเปื่อย
โอ้แกเหมือนนะจี้แกเหมือนนะหน้าใสๆเอ้ยฟีนแกเหมือนนะฟีนแล้วมีหนุ่มมารอรับหน้าโรงงานไหม มีหนุ่มมารอรับ
นั่งมอไซค์รออยู่ข้างหน้า ผัว
เลิศ
ให้ซ้อนมอไซค์กลับบ้านเดี๋ยวต้องใส่เสื้อกั๊กละ
พรุ่งนี้แอบกระซิบนะคะพรุ่งนี้พวกเราจะมีประชุมใหญ่กันถึงรางวัลใหญ่พิเศษที่ไม่เคยมีใครในประเทศไทยทำมาก่อน กระเทยทั้งหลายที่รอเขียนข่าวปล่อยข่าว
ตำนานเนี่ยเล่าให้ฟังตำนานสระบุรีปีนี้1รับสมัครก่อนบอกกำหนดการ2พอบอกกำหนดการนางงามร่วมไม่ได้ถอนตัว3คือประกาศรางวัลหลังประกาศรับสมัครกูงงมากงงไปหมด
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
งงไปหมด แถลงข่าวหลังเปิดตัวผู้เข้าประกวดเดี๋ยวงง อะไรก็ทำอะไรก็ได้ดังแล้วทำอะไรก็ได้
ตอนเปิดเพลงหน่อยตอนเปิดเพลง
ทุกคนคิดดูว่าใหญ่แค่ไหนแม่ชีไม่สบายยังต้องบินไปอ่ะพรุ่งนี้
ไม่
ไปสู่จักรวาลเธอขอ build inner หน่อยได้ไหมขอ
ถอนตัววันนี้2 ท่าน
build inner หน่อยได้ไหมเดี๋ยวเธอทำท่าด้วยนะขอ build inner แป๊บนึงแป๊บนึงขอเพลงมาก่อนได้ยินหรือเปล่า
เอกUPS มาอีกแล้ว
เพลงประจำตัวกูมาแล้ว โบกมือด้วยนะได้ยินไหม ได้ยินป่ะเดี๋ยวจะดังกว่านี้
เหรอพี่
ได้ยินป่ะ
พี่ว่า
ได้ยินเปล่า
พี่ว่าเหรอ
บิวก่อน เดี๋ยวถึงตอนต้องทำท่าด้วยนะ
พี่หนูว่าหนูแก่แล้วนะ
พรุ่งนี้ใส่ชุดราตรีมาไลฟ์พรุ่งนี้ใส่ชุดราตรีมาไลฟ์ นี่ใส่ชุดราตรีมาไลฟ์เอาชุดราตรีไลฟ์กูได้แหละ
เอ๊ะ หนูว่าหนูแก่แล้วนะหนูยังไม่รู้จักเลยอะพี่
จริงเหรอไม่รู้ได้ไง รู้ดิ อีกหนึ่ง ไม่รู้จักได้ไง ใจสุสกา ฟังดีๆ ที่ไม่เคยฟังได้ไง ฟังเอาไว้ไกลนิดนึง ฉันชอบเพลงนี้มีด้วยแล้วเอาเร็ว ไปสู่จักรวาลได้ยินยังเป็นพยาน ไม่เคยฟังได้ไง
ต้องมาเคยไทยเท่านั้น
ไปสู่จักรวาล
โอ้โห โดดปังมาก
ไปสู่จักรวาลไงอีกเลย
ก่อนคุกลุกค่ะ ก่อนคุกลุกปีไหน2011ก่อน
สงสัยทัน1 ใน 100สิพวกแกทัน1 ใน 100ไงไม่ดันสิ
หนึ่งในร้อยใช่ใช่ใช่หนึ่งในร้อย
1 ใน 100 ก่อนเพลงนี้นะเพลงนี้คือ2 ปีหลังรุ่นมาริยานิ้งอ่ะ
หรอ
เออเพลงนี้2 ปีหลัง1 ใน 100อะไรเงี้ยเออ
ทำไมไม่ได้ยินวะเพลงเนี้ยไปสู่จักรวาล
ไปสู่อูเธอเปิดตอนมาริยาตาตึงมากตอนนิ้งจะได้มงกุฎ
ขอเพลงอันนี้มันยังไม่อิมแพคขอสมัยปุ๋ยพรทิพย์ได้ไหมพี่
ผมเอ่ยสวยร้อยงาน1 ใน 100 1 ใน 100มีคนบอกไอ้ซี่หน้าเหมือนพี่เอสุภาชัย
หนูเหรอ
เออซี่หรือฟีนวะ
หนูแล้วล่ะ
ว่า
เธอมีคนถามว่าวันที่ 11มีกิจกรรมอะไรบ้างฟีนตอบหน่อยเร็ววันที่
เราทำ
อีต้าวันที่11มีกิจกรรมอะไรบ้าง
11
organizer ต้องตอบได้มึงต้องตอบนะมึง run คิวยังไง
11ไหนครับแม่
เอาอีห่า
ช็อต feel แล้ว อุ้ยกล้องสวยจังเลยสวัสดีครับพี่เอสสวัสดีครับแม่
ครับ
บอกซิวันที่11 run คิวยังไง
เราก็จะประกวดนางงาม แล้วก็เราจะเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็จบงาน ไม่ใช่ครับ
เปิดตัวผู้เข้าประกวด
เปิดตัวผู้
นี่เปิดตัวครับอันนี้คนนี้คนนี้คนนี้
มีเปิดตัวผู้เข้าประกวดครับผมแล้วก็จะมีศิลปินขึ้นต่อเลย
ใส่ชุดอะไรพ่อบวชใส่ชุดอะไร
เออ
มีศิลปินขึ้นต่อแต่บอกว่าการเปิดตัวผู้เข้าประกวดไม่ธรรมดา
เออ
แล้วรอดูเลยว่าสาวๆจะมาในชุดอะไร
อันนั้นนั่นนั่นนั่น
เออนั้นแหละครับ
ผู้เข้าประกวดมาครบทุกคนนะคะ
มันมีความพอเวอร์
แล้วก็จะมีโชว์พิเศษจาก 3PD นะรู้ป่ะ
มีโชว์พิเศษจาก 3PD
อ๋อใช่อันนี้ตั้มจำได้ใช่มีโชว์พิเศษจาก PD ครับ
เป็นรอบใส่ชุดว่ายน้ำนะ
ต้องเป็น swimsuit
<laughs> ขำเลยเหรอ
ทำเลย
เปิดตัวไงแม่เปิดตัว PD สาม
ไม่ต้องเปิดค่ะ
เปิดยัง
เปิดจนกูจะปิดแล้วค่ะตอนนี้ค่ะเขารู้จักกันหมดแล้วค่ะ
ซินใหญ่สุด 3PD เนี่ย
มีไลฟ์ไหมมีไลฟ์ไหมมีคนถามว่ามีไลฟ์ไหม
ไม่ต้องมาให้ซีนอะไรทั้งนั้นกูไม่ต้องการค่ะอีตั้มอ่ะมันเป็นโรคจิต มันชอบให้หนูขึ้นเวทีพี่เอสหนูก็ไม่อยากขึ้นเวทีแล้วคนก็บอกว่าคุณฟินเดินเหนื่อยไหมครับขึ้นอยู่นั่นแหละเป็น10
หรอ
รอบแล้วจะบอกว่ากูบอกแล้วไงว่ากูไม่ขึ้น คือคิดดูหนูไม่ชอบขึ้นเวที คนก็จะเข้าใจว่ากระเทยจะชอบบอกว่ามอร์ฟีนอ่ะชอบแบบว่าหาซีนหาแสงหาแบบว่าขึ้นเวทีบ่อยๆแบบให้ตัวเองมีซีนหารู้ไหมว่าอีตั้มเนี่ยแหละ กูบอกแล้วใช่ไหมว่ากูไม่ขึ้นอีตั้มก็ใจขึ้นอยู่นั่นแหละ แล้วแบบปีล่าสุดบอสอยู่ข้างๆอีตั้มก็ให้ขึ้นให้ขึ้นกูจะต้องทำยังไงกูบอกแล้วว่ากูไม่ขึ้นแล้วบอสก็อยู่ข้างๆกูบอกแล้วไงว่ากูไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นแล้วทำไงเอากล้องไปหา
เอากล้องไปหาค่ะกูเลยต้องขึ้นเลยแล้วก็เธอก็จะบอกว่าเนี่ย PD อยากได้ซีนอยากได้แสงชอบขึ้นเวทีชอบได้ซีนจริงๆมันมาจากเบื้องหลังกระเทยทั้งหลายเหล่านี้
อืม
ทำอะไรก็ทำไปจะต้องรู้นะ
ถ้าปีนี้ขึ้นไป มีคนบอกว่าถ้าปีนี้ขึ้นไปฟีนก็พูดเลย
เขาถามว่า
Hello Universe คำแรกเลยที่ต้องขึ้นปีนี้
มีไลฟ์สดไหมคะวันที่11
มีไลฟ์สดเป็นช่วงสั้นๆค่ะเพราะว่าไลฟ์ยาวไม่ได้มันติดลิขสิทธิ์ของศิลปินค่ะ
อ๋อ
มันไม่สามารถใช้ลิขสิทธิ์ปกติได้เพราะเป็นงานคอนเสิร์ตที่มีการเก็บค่าบัตร
ฟีนช่วยโปรโมทหน่อยว่ามีใครมาบ้างมีคนอยากซื้อบัตรเร็ว
มีวันแรกที่เป็นวงดัง
ทุกคนต้องมา
อ๋ออาจจะได้ Universe Thailand จะได้ไลฟ์ผ่านเพจ Miss Universe Thailand ใช่ไหมไม่ใช่ Grand TV ใช่ไหมโอเคจะได้ไลฟ์ผ่านเพจ Miss Universe Thailand ก็จะมีหลังจากนางงามขึ้นเสร็จก็จะมีเป้วงไม้เห็นไหมคิวเป้วงไม้แล้วใครอีกนะ
ไม่ตกโต
ตกโตอาสยามแล้วอะไรอีก
อ่า
อ่ะทำไมมันช้าล่ะ
ค่ะ
เดอะทอย แล้วก็กระแต กระต่ายกริด3 คนเลย
อ่ะ ขอถามอย่างเป็นงานเป็นการบ้างคนที่มาดูไลฟ์จะได้มีสาระนะและมีสาระว่าคิดยังไงที่แบบว่าคนที่มาประกวดเนี่ยแบบปังทุกคนเลยแล้วคิดว่าจะหนักใจไหมในการเลือกคนให้ตอบจริงๆคิดว่าไง คิดยังไงบ้างกับคนที่มาประกวดแล้วปังหมดเลยเป็น10 กว่าคนเลยคือแบบเลือกใครก็ได้เข้าห้าอย่างเงี้ยแล้วหนักใจไหม หนักใจไหมอ่ะแล้วมีวิธีการ
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าในกองหรือการประกวดเป็นยังไงเพราะตอนนี้เราเห็นแต่หน้าสวยเนาะเราก็จะบอกเอ้ยเราเลือกคนนั้นคนนี้คนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เรายังนึกไม่ออกว่าพอมันรวมตัวกันแล้วใครจะเก่งกว่าใครมันก็ต้องขึ้นอยู่กับการประกวดอะว่าใครจะได้
เลย แสดงว่าดูความเก่งด้วยถูกไหม
ใช่
ใช่ดูความเก่งด้วยแล้วก็
เก่งอะไรล่ะเก่งอะไรอธิบายให้ฟัง
ต้องยอมรับว่า เมื่อมาเป็น MUT แล้วอะเรื่องของการ empowering ทัศนคติเป็นเรื่องสำคัญมาก นอกจากความสวยที่เรือนร่างความสวยที่การเดิน performance แล้วเนี่ยเราเน้นเรื่องของการ empowering ได้ด้วยนอกจาก ธุรกิจแน่นอนต้องมีอยู่แล้วล่ะสวยธุรกิจ performance อ่ะต้องบอกว่าใครที่ ละเมิดอะไรอ่ะ
แม่ละเมิดอะไรอ่ะได้ถูกติดป้ายเกี่ยวกับการก่อกวนและข่มเหงรังแกละเมิดซ้ำๆอาจส่งผลให้ถูกลบออกอ่ะแม่ออกก่อนแล้วเข้าใหม่
มันทำอะไรวะ
แม่ลงไลฟ์ก่อน
แม่ลงไลน์ก็เร็ว
MS Back Shop
เพราะอะไรวะฟิชี้ว่าเพราะอะไรวะ
มีทีมอาจทำให้ผู้ชมบางคนรู้สึกไม่สบายใจเห็นแก้วเหล้าแน่เลย
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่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 
ใช่ไหม
น่าจะอยู่ร้านแล้วเห็น
ใช่ไหมโอ้โหตรวจจับเยอะเนาะ
มันเป็นแก้วน้ำนะไม่ใช่แก้วเหล้าอ่ะ TikTok
เออ ห้ามถือแกว่งไปแกว่งมาเอาให้เห็นแค่หน้าพี่ฟีนพอ
เธอเต้นฉลองให้สระบุรีกันไหม <laughs> ตอนเปิดเพลงนี้เร็วไม่ได้ปิดประตูเร็วเต้นฉลอง
เต้นฉลองกับเพลงเมื่อกี้ก็ไม่ไหวนะพี่
ไม่เอาอีกเพลงหนึ่งฉันชอบเพลงนี้เต้นฉลองเมื่อวานจะ
หาจังหวะไม่ถูกเลยเพลงเมื่อกี้
ไม่ได้ปิดประตูพูดนะ
อ่ะสำหรับ
อ่ะพี่ชี้ล่ะชี้หนักใจไหมแล้วชี้คิดว่าชี้จะมีการเลือกยังไง
หนูนะ
นาใครอย่างเงี้ยโอ้โหแต่ละคนอย่างเงี้ยเกตอย่างเงี้ย
สำหรับ หนูรู้สึก
มาสู้แสงไม่ได้เลย
หนูรู้สึกดีใจมาก หนูรู้สึกดีใจมากที่น้องๆแต่ละคนแบบมั่นใจในทีมสระบุรีนะคะแล้วก็ส่งใบสมัครมาทั้งที่หลายๆคนก็รู้ข่าวว่าอาจจะมีตัวเต็งมาลงอะไรอย่างเงี้ย น้องๆก็ยังสมัครมานะคะซึ่งหนูมองว่าวันนี้น้องๆที่มาทุกคนอ่ะ ลงในเพจไปอ่ะคือทุกคนแบบว่ากระแสมาหมดเลยมันก็อาจจะตรงกับที่น้องๆหลายๆคนต้องการว่าคือมาที่เนี่ยอย่างน้อยสิ่งที่ได้คือ เอาไปต่อยอดได้ไม่ว่าทุกคนจะอยากไปต่อหรือไม่ไปต่อก็แล้วแต่แต่ทุกคนได้มีแสงแน่ๆที่สระบุรีแล้ววันนี้การที่เราเองมาฟอร์มทีมรวมกัน3คนนะคะเรามีการประชุมกันพูดคุยกันในหลายๆครั้งแล้วด้วยว่าสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการที่อยากจะ support ความฝันของทุกคนที่มาที่นี่เนาะพี่เอสเนาะเราไม่ต้องเราจ๋า
อุ้ย ดูเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ
เฮ้ยเป็นเรื่องเป็นราวดิเป็นเรื่องเป็นราวดิเฮ้ย
เรื่องราวบ้างอ่ะ
ดูเป็นเรื่องเป็นราวจังวะ
ให้เกียรติเสื้อกาวหน่อยดิ
แถลงข่าวเหรอ
แหกข่าวดิให้เกียรติหน่อยดิให้เกียรตินี่ที่เข้ามาที่ประจรหัวใจหน่อยดิ
พูดต่อพูดต่อ
คือหนู หนูแค่รู้สึกว่า หนูเห็นนะใน
มีคนถามว่าแม่ปีเป็น
หลายๆคอมเมนต์หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยทำไมมากองที่นี่หมดเลยไม่กระจายไปที่อื่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนอย่าลืมนะว่าหนึ่งสระบุรีไม่เคยจัดเล็กไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะแล้วเรามีหลายรอบมากซึ่งการที่เราจัดหลายรอบเนี่ยมันหมายถึงว่าการที่เราแบ่งแสงไปให้กับนางงามหลายๆคนอย่างทั่วถึงคล้ายๆกันกับ เวลาการจัดงานของบอสเนาะบอสจะมีการจัดหลายรอบแล้วมีการแบ่งแสงไปให้นางงามให้ทั่วถึงจริงๆอะไรเงี้ยหนูมองว่าวันนี้เรากำลังทำแบบเดินตามรอยนะคะกองใหญ่อยู่ก็คือการแบ่งแสงให้กับนางงามทุกคนที่มาที่เรา รวมไปถึงวันนี้ อะไรที่ว่าแน่อาจจะไม่แน่ก็ได้ พูดแบบนี้นะทุกคนมันไม่มีอะไร 100% นะคะทุกคนอย่ามั่นใจว่าเฮ้ยยังไงก็ต้องเป็นวีณาแน่ๆที่นี่ 100% อย่างเงี้ยอย่าลืมนะว่าวันนี้เรามีกิจกรรมหลายอย่างมากที่กองสระบุรีนะคะเรายังคงต้องการ น้องนางงามที่พร้อมจะไปฟาดฟันบนเวทีใหญ่ ซึ่งปีนี้การเป็น Miss Universe เนี่ยมันเปลี่ยนไปตรงที่ว่ามันมีผู้ถือลิขสิทธิ์ใหม่ผู้ถือลิขสิทธิ์ของ Miss Universe Thailand ใหม่ ใช่ไหม
เสร็จแล้วฮะ
ระบบการให้คะแนนก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนใหม่ได้ไม่ใช่ Miss Universe Thailand แบบเดิมแล้วมันคือ TheNewEraofMiss Universe Thailand นะคะ ดังนั้นเนี่ยยังคงอยากให้แฟนนางงามแต่ละคนไม่ชะล่าใจนะคะ ไม่ชะล่าใจ support น้องๆในทุกกิจกรรมที่เราทำเนาะหรือแม้แต่เนี่ยวันแรกนะคะ ที่เราจะมีกิจกรรมก็คือ 11 เมษายนนี้นะ ส่งพลังแรงใจทั้งหมดของคุณมารักนางงามคนไหน ติดตามไปซื้อบัตรเพื่อให้นางงามของคุณได้มีแสงมีซีนมากที่สุด เพราะเวทีที่จัดเนี่ยเป็นเวทีที่ใหญ่มาก
อ่ะฟีนและนางงามจะได้อะไรจากเรา นางงามจะได้อะไรจากการมาประกวด
อ่ะ ขอให้ข้อมูลก่อนได้ไหมขอให้ข้อมูลของงานวันที่ 11 นี้ก่อนนะ
ได้ได้
บัตรราคา 799 เนี่ยทุกคนราคาบัตรเนี้ยคือทุกคนสามารถเข้าได้2คนนะคะแล้วก็จะได้รับเครื่องดื่ม2กระป๋องนะคะแล้วก็นอกจากนั้นน่ะจะมีการซื้อโต๊ะ VIP ซึ่งโต๊ะ VIP เนี่ยความแตกต่างก็คือโต๊ะ VIP จะได้มีโต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้แคมปิ้งให้นั่งแล้วก็จะมีโซนแยกมี fast lane ให้ไม่ต้องเข้าแถวมีที่จอดรถแยกให้แล้วก็มีอาหารให้4อย่างมีเครื่องดื่มให้อีก8กระป๋อง นะคะ
โต๊ะ VIP เท่าไหร่โต๊ะ VIP เท่าไหร่
ในราคาเพียง 500 บาทหมายความว่ามันแยกกับค่าเข้านะคะค่าเข้ามีราคาเดียวคือ799เข้าได้2ท่านแล้วโต๊ะ
2,500 หรอถูกจัง
VIP 2,500 เนี่ยคือได้หลายอย่างมาก อย่างที่แจ้งไปก็คือสามารถแบบนั่งชมได้ทั้งคืนเลยอะไรแบบเนี้ย ก็จะแบบว่าสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฟีนถามหน่อยแล้วจะมีคนหน้าตาดีมางานไหม
ก็ ฮะ
อยากจะเจอคนหน้าตาดีอยากมางาน
คนหน้าตาดีมางานจริงๆคนสระบุรีเป็นคนหน้าตาดีนะคะ
เลิศ
สังเกตจากพีพีก็ได้
หิวอีกแล้วกูหิวอีกแล้วอ่ะต่อ กับตัวเองก่อน
ไม่แพงเลยค่ะไม่แพงเลยก็คือจริงๆอยากให้ทุกคนเข้าถึงได้แล้วก็ศิลปินเยอะแยะมากมายเลยรวมถึงไม่ต้องห่วงแม่ฟินจัดงานแม่ฟินไม่เคยจัดโบโบเบ้เบ้นะทุกคนค่ะก็เต็มที่ทุกงานที่ทำอยู่แล้วมีโซนถ่ายรูปมีโซนถักเปียมีโซนนวดแผนโบราณมีโซนชายหาดเอาไว้ถ่ายรูปนะคะแล้วก็มีโซน
โซนอาหาร
เดี๋ยวนะมีโซนอะไรอีก
งาน food festival อ่ะ
นวด
อาหารเยอะมาก
โซนถักเปียผมโซนถักเปียผมและโซนถ่ายรูปโซนถ่ายรูปตรงกลางเป็นโคมไฟรูปสัตว์ต่างๆแล้วก็โซนถ่ายรูปที่เป็นโซนทะเลนะคะแล้วก็มี food truck กว่า30ร้านที่เป็น food truck ที่คัดเลือกมาไม่ซ้ำกันเลย นะคะมีซุ้มไฟ เรืองแสงมีนวดมีบ้านบอลสำหรับเด็ก มีบ้านบอลสำหรับเด็กเล็กเด็กโตมีพร้อมครบทุกอย่างในงานหมายความว่าจะพาลูกเต้า อะไรมาได้เลยหรือจะนัดเจอกับกิ๊ก ทางแต่ละทิศทางก็ได้เลยสามารถให้กิ๊กโต๊ะนั้นอยู่อีกโต๊ะหนึ่งอะไรได้หมดทุกคน
มีคำถามจากทางบ้านนะคะ ถามว่าถ้าสมมุติคนอื่นไม่ครบแสนวีนาร้อง5เพลงเลยไหมคะ
เพลงเดียวก็พอมั้งลูกเดี๋ยวก็มีกิจกรรมอื่นๆไปอย่างงี้เปล่า
ร้อง1เพลงก็คือเรากติกาเราอะถ้าครบแสนเราเอาแค่5คนแรกถูกไหมคะ
บัตร 2,500 ถูกต้องค่ะเอา5 คนแรกที่มียอดสูงสุด
แม่ฟีนย้ำกติกา
หมายถึงว่าสมมติถ้าคนครบแสนแต่มีคนครบแสนเกิน5คนเราก็จะเอาแค่5คนที่ยอดสูงสุดค่ะ
อ๋อโอเค5คนที่ยอดสูงสุดแสนขึ้นไปนะคะทุกคน
เขาบอกว่าวิน
ใครมอบมงเราจะจับมงกันคนละมุมแล้วมอบพร้อมกันค่ะ
มีลำวงสระบุรีไหมคะแม่ ให้เวลาขายบัตรกี่วันคะ
เวลาขายบัตรของนางงามตั้งแต่วันที่4จนถึงวันที่10นะคะใครเก็บยอดได้มากที่สุดตัวนั้นเลย แนะนำที่พักในสระบุรีแนะนำใกล้กันเพสค่ะใกล้กันเพสเป็นสปอนเซอร์ของเราเอง อยู่ห่างจากที่จัดงานประมาณ 14-15 กิโลเมตร
นี่อำเภออะไรอ่ะเราอยู่อำเภออะไรหนองแคเหรอ
เราอยู่อำเภอหนองแคแต่สามารถไปเข้าไปพักอำเภอเมืองได้อยู่ห่างจากอำเภอเมืองแค่10 นาทีค่ะ
อ๋อ
ทุกคนสระบุรีชั่วโมงเดียวเองนะเดินทางอ่ะสระบุรีใกล้มาก
ก็คือได้ พักเยอะ
หนองแคพอ
ถ้าพี่มีนาไลฟ์นะคะฝากไปกดตะกร้าให้น้องด้วยยอดมากที่สุดต้องเกินแสนเท่านั้นค่ะต้องเกิน100,000เท่านั้นและมากที่สุด5คนแรกหมายความว่าถ้าเกินแสนแล้วมีมากกว่า5คนก็เอามากที่สุดแค่5คน ใครถ้าไม่มีถึงแสนได้แค่ 2-3 คนก็เอาแค่นั้นค่ะ
มีคนบอกว่าขอถ่ายรูปกับแม่ชี่แม่ฟีนได้ไหมคะอันนี้พูดเองนะไม่มีคนพูดหรอก
ว้าย เราต้องคิดตังค์เขาไหมอ่ะ
ต้องคิดสิเรา
คือตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างที่เป็นคนเฟย์ถามหน่อยสิ
ผมพยายาม คนละ 20 บาท
ตอนนี้รู้สึกไงบ้างที่เฟมัสมากๆเลยอ่ะชินกับฟี่อ่ะ
หนูขอถามนิดนึงว่าถ้านางงามทำได้ไม่ครบ5คนหนูขึ้นไปร้องได้ไหม
ไม่ได้เพราะหนูไม่ใช่นางงามลูก
งั้นหนูขอตอนได้นะ
แรง
ไป
แรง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 
อยากฝันกันอย่างเงี้ย
เธอถามหน่อยสิไม่ค่อยรู้ schedule เลยต่อจากจังหวัดเราแล้วเป็นจังหวัดไหนประกวดอ่ะชี่พอรู้ไหม ต่อจากจังหวัดเราอ่ะจังหวัดเราที่10อ่ะ นครศรีเหรอ
หนูไม่แน่ใจเลยพี่แต่ว่ามันรัวๆแน่นๆเลยอะค่ะต่อจากจังหวัดเราอะ
คือมันมีเวลาสั้นมากเลยเนาะทุกคนต้องจัดกันรัวๆ
ใช่
พี่ชี่เอาหน้าพี่ชี่ขึ้นดิพี่จะแวบๆไปไปมา ได้ข่าวว่าวันนี้สมุทรสาครแถลงข่าวมาเลยกะคานนะคะ
สมุทรสาครเขาทำ 2 จังหวัด
ค ร MUT สมุทรสาครมาลายคอน ได้
2,590 VIP กี่ที่นะคะเมื่อกี้จำไม่ได้นะ พี่ฟินว่ากี่ที่นะพี่
แต่มาลายแนะนำตัวมีพลังนะ
ประมาณ 100โต๊ะ100 กว่าโต๊ะทุกคน